สวัสดีครับอยู่กับผม เจ เค แอล นะครับผม ก็ในคลิปนี้ผมจะมาทำการรีวิวเจ้าตัว สตาร์ค นั่นเองนะครับผมเว้ยครับผมสำหรับข้อมูลเบื้องต้นสำหรับเจ้าตัว สตาร์ค นะครับผมเลือดเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ Ultra นะครับผมก็จะเป็นห้าล้านเก้านะครับผมส่วน max ก็จะเป็น สิบเอ็ด ล้านนะครับผมพลังโจมตีนะครับผมอ่าเวลหนึ่งร้อยสี่สิบ Ultra นะครับผมห้า ห้าแสนสี่หมื่นนะครับผม max ก็จะเป็น หนึ่งล้านนะครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ stat เบื้องต้นของเจ้าตัว สตาร์ค นะครับผมอ๋อจุดยืนของเจ้าตัว สตาร์ค นะครับผม หกสิบห้า จุดนะครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ stat เบื้องต้นนะครับผมต่อไปเราก็จะไปดูกันที่ skill ที่หนึ่งนะครับผมของเจ้าตัว สตาร์ค นั่นเองนะครับผมโอเคครับผมสำหรับ skill ที่หนึ่งนะครับผมเพิ่มพลังชีวิต สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบ วินะครับผมเพิ่มการต้านทักษะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ วิเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วินะครับผมซึ่ง skill นี้ก็จะมีพื้นที่ทั้งหมด สามร้อย จุดนะครับผม cooldown สิบสอง วินะครับผมสำหรับ skill ที่สองนะครับผม อ่าสร้างความเสียหาย ยี่สิบแปด เท่านะครับผมลดพลังโจมตีของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดการต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งพื้นที่ของ skill นี้ก็จะเป็น สามร้อย จุดนะครับผม และ อ่า cooldown สิบสอง วินาทีนั่นเองนะครับผมทั้งสอง skill ก็จะ cooldown เท่ากันเลยนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมก็ต่อไปเราก็จะไปทดสอบกันใน stage หลักกันเลยนะครับผมซึ่งเจ้าตัว สตาร์ของผมไม่ได้ทำการใส่เกียร์โจมตี damage skill นั่นเองนะครับผมก็จะทำให้ damage อาจจะเบาติดนึงนะครับผม ก็โอเคครับเราก็จะไปทดสอบกันในด่านบอสสามร้อยเก้าสิบหกนะครับผมเพราะว่าเป็นบอสที่เลือดเยอะที่สุดนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก็สลับทีมและปล่อยเจ้าตัว สตาร์ออกมากันเลยนะครับผม ก็ผมชอบเจ้าตัวนี้นะครับผมเพราะว่า skill ถือว่าที่จะเท่มากๆเลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม damage เข้าไปกระจึงหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมก็จะเป็น base พลังเบื้องต้นจาก stat ตัวนะครับผมไม่ได้มาจากเกียร์นั่นเองนะครับผม ต่อไปไปทดสอบความลึกของ skill นะครับผมด่าน สี่ร้อยแปด นะครับผม ไม่รู้ว่า skill ของเจ้าตัว สตาร์จะลึกหรือเปล่านะครับผมแต่ผมว่าเป็นตัวรองของโคลาโบก็น่าจะกระจึงหนึ่งเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับผมก็ปล่อยมาแล้วจะออก skill แต่รอบแรกเลยหรือเปล่า buff หนึ่งรอบนะครับผม และตีปกตินะครับผม ก็ ไม่เป็นไรนะครับผมก็อาจจะมีโอกาสออกอยู่หรือเปล่าถ้าไม่ออกเราก็ต้องปล่อยอีกตัวหนึ่งนะครับผม ก็ผมก็แค่ อ่าทดสอบให้ดูนะครับว่าตัว สตาร์ค damage อ่าลึกหรือเปล่านะครับผมแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะลึกหรอกนะครับผมโอเคครับผมปล่อยมาอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยนะครับผมก็ miss นะครับหรือว่าพลาดนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับเจ้าตัว สตาร์ค ใน stage หลักก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วเราจะไปทดสอบกันในโหมด พี วี พี เลยนั่นเองนะครับผม โอเคครับก็ถ้าลง พี วี พี จริงๆผมคิดว่าไม่น่าจะแบบ ไม่ได้ไม่น่าจะได้โชว์นะครับน่าจะยืนรับ damage อย่างเดียวเพราะคงจะเป็นเฟรุนและเมโกมินของผมที่จะเป็นตัวทำ damage นั่นเองนะครับผม เอ้ยครับผมสำหรับ คลิปรีวิวเฟรุนก็น่าจะเป็นคลิปถัดไปจากคลิปนี้นั่นเองนะครับผมเพราะว่าต้องไปหากบมาทำให้เป็น Hyper Max กันก่อนนะครับถึงจะรีวิวได้สมบูรณ์นั่นเองนะครับผม ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับข้อมูลของเจ้าตัว สตาร์ค และการรีวิวเบื้องต้นนะครับผมก็ขอตัวไปทำการ พี วี พี กันก่อนนะครับผม
There's no way that you make it. And maybe you could fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?
Yeah. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore, I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south.
You're never gonna make it. There's no way that you make it. Yeah, maybe you could fake it.
โอเคครับผมก็ถ้าดูจากคลิปแล้วก็นั่นแหละครับผมก็ไม่ได้เหมือนมารีวิวเจ้าตัวสตาร์นะครับผมเหมือนมารีวิวเฟรุนมากกว่านั่นเองนะครับผม เอ้ยครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้กันก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับผม